คุณเคยรู้สึกไหมคะว่าสัตว์เลี้ยงของคุณโดยเฉพาะน้องหมา มันเข้าใจคุณมากกว่าที่คุณคิด ไม่ใช่แค่การกระดิกหางดีใจตอนเรากลับบ้านนะคะ แต่เป็นการรับรู้ถึงความรู้สึก หรือแม้กระทั่งความเจ็บป่วยที่เราเองยังไม่รู้ตัว เรื่องราวของเปโดร เชฟหนุ่มที่ชีวิตกำลังจะพลิกผัน กับคาราเมโล หมาจรจัดธรรมดาธรรมดาตัวหนึ่ง อาจดูเหมือนพล็อตหนังเรียกน้ำตาทั่วไป แต่สำหรับช่องวิศวกรสมองวันนี้ เราจะไม่ได้มาสปอยหนัง แต่เราจะมาผ่าตัดเรื่องราวนี้ด้วยมีดแห่งวิทยาศาสตร์สมองและจิตวิทยา เพื่อหาคำตอบว่าอะไรคือสิ่งที่เชื่อมโยงคนกับหมาได้ลึกซึ้งขนาดนี้ สัญชาตญาณที่เหมือนพลังพิเศษของมัน มีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์จริงหรือไม่ เตรียมสมองของคุณให้พร้อม แล้วไปหาคำตอบกันค่ะ จุดเริ่มต้นของเปโดรกับคาราเมโลไม่ได้สวยงามเลยค่ะ มันคือความบังเอิญที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย คาราเมโลไปขโมยอาหารในร้านจนเกือบโดนเชฟใหญ่ทุบ แต่เปโดรกลับเป็นคนห้ามไว้ ช็อตนี้สำคัญมากนะคะ ในทางจิตวิทยาและชีววิทยา นี่ไม่ใช่แค่ความสงสาร แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการสร้างสายใย หรือ attachment ผ่านสิ่งที่เรียกว่า Oxytocin หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ ฮอร์โมนแห่งความผูกพัน Oxytocin จะหลั่งออกมาเมื่อเรามีการปฏิสัมพันธ์เชิงบวก เช่นการสบตา การสัมผัส หรือแม้กระทั่งการปกป้องกันและกัน การที่เปโดรปกป้องคาราเมโลในวินาทีวิกฤต มันคือการส่งสัญญาณให้สมองของทั้งคู่เริ่มรับรู้ว่าคนนี้ตัวนี้ปลอดภัย แล้วเริ่มสร้างวงจรความผูกพันขึ้นมา แต่แน่นอนว่าความผูกพันมันไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียว สมองของเปโดรตอนนั้นยังเต็มไปด้วยความเครียด เขาไม่พร้อมที่จะดูแลใคร จึงตัดสินใจเอาคาราเมโลไปทิ้งที่ศูนย์พักพิง ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่สมเหตุสมผลมากในทางจิตวิทยาค่ะ คนที่กำลังเจอกับปัญหาของตัวเอง สมองส่วนหน้าหรือ prefrontal cortex ที่ใช้ในการตัดสินใจ จะให้น้ำหนักกับภาระและความอยู่รอดของตัวเองก่อนเป็นอันดับแรก และนี่คือจุดที่วิทยาศาสตร์ก้าวเข้ามามีบทบาทแบบเต็มตัวค่ะ เมื่อเปโดรเริ่มปวดหัวบ่อยขึ้น คาราเมโลก็เริ่มเข้าไปเลียที่หัวของเขา เพื่อนๆอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญ หรือเป็นแค่สัญชาตญาณปลอบโยน แต่ความจริงมันน่าทึ่งกว่านั้นเยอะมากค่ะ ในทางการแพทย์มีหลักฐานและงานวิจัยที่น่าเชื่อถือมากมาย ที่ยืนยันว่าสุนัขสามารถดมกลิ่นมะเร็งได้ เซลล์ในร่างกายของเราโดยเฉพาะเซลล์ที่ผิดปกติอย่างเซลล์มะเร็ง จะปล่อยสารประกอบอินทรีย์ระเหยง่าย หรือ Volatile Organic Compounds หรือ VOCs ที่มีกลิ่นเฉพาะตัวออกมาปะปนกับลมหายใจและเหงื่อของเรา กลิ่นนี้ละเอียดอ่อนเกินกว่าจมูกมนุษย์ ซึ่งมีเซลล์รับกลิ่นแค่ ห้าถึงหก ล้านเซลล์จะรับรู้ได้ แต่สำหรับสุนัขที่มีเซลล์รับกลิ่นถึง สามร้อย ล้านเซลล์ พร้อมกับสมองส่วนรับกลิ่นที่ใหญ่กว่าเรา สี่สิบ เท่า กลิ่น VOC ที่ผิดปกตินี้ มันชัดเจนเหมือนกลิ่นสเต็กย่างสำหรับเราเลยค่ะ การที่คาเมโลเข้าไปเลียที่หัวเปโดรซ้ำๆ จึงไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติ แต่เป็นการตอบสนองต่อกลิ่นที่เปลี่ยนไปของเจ้านายมันเอง คำพูดของนางเอกที่บอกว่าหมามีสัญชาตญาณพิเศษ จึงถูกพิสูจน์แล้วด้วยหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ นี่คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เปโดรไปหาหมอ และพบว่าเป็นมะเร็งในสมองค่ะ การวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งคือการโยนระเบิดลูกใหญ่เข้ามาในสมองของเปโดรค่ะ เขากลัวที่จะบอกแม่ ซึ่งเป็นพฤติกรรมทางจิตวิทยาที่เรียกว่า Avoidance Coping หรือการหลีกหนีปัญหา สมองของเราถูกออกแบบมาให้หลีกเลี่ยงความเจ็บปวด ทั้งของตัวเองและของคนที่เรารัก แต่การได้เจอกับลีโอ เพื่อนร่วมศูนย์มะเร็ง คือตัวแปรสำคัญค่ะ ในทางจิตวิทยา การมี Social Support หรือการมีเครือข่ายทางสังคม โดยเฉพาะจากคนที่เผชิญชะตากรรมเดียวกัน จะช่วยลดฮอร์โมนความเครียด หรือคอร์ติซอล และทำให้สมองรู้สึกว่าเราไม่ได้สู้อยู่คนเดียว คำพูดเชิงบวกของลีโอช่วยปรับโครงสร้างความคิด หรือ Cognitive Reframing ให้กับเปโดร และสังเกตไหมคะว่า หลังจากที่เปโดรเริ่มยอมรับความจริงได้แล้ว เขากลับมีพลังที่จะทำเพื่อคนอื่น เขาช่วยนางเอกเปิดฟู้ดทรัค ทั้งๆที่ตัวเองเริ่มสูญเสียการรับรส ซึ่งเป็นผลมาจากเนื้องอกที่กระทบสมองส่วน Gustatory Cortex นี่คือปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Post-Traumatic Growth หรือการเติบโตหลังการเผชิญเหตุการณ์สะเทือนขวัญ เมื่อคนเราเผชิญหน้ากับความตาย มันมักจะทำให้เรามองเห็นคุณค่าของชีวิต และอยากทำสิ่งดีๆให้กับโลกมากขึ้นค่ะ ฉากที่พีคที่สุดในเรื่องราวนี้คือตอนที่เปโดรหมดสติในฟู้ดทรัค แล้วไฟไหม้ คาราเมโลพยายามที่จะลากเขาออกมาแต่ไม่สำเร็จ มันจึงตัดสินใจวิ่งฝ่าถนน เหยียบเศษแก้วจนเลือดอาบเพื่อไปตามนางเอกมาช่วย อะไรทำให้หมาตัวหนึ่งยอมเจ็บปวดและเสี่ยงตายได้ขนาดนี้ คำตอบอยู่ในชีววิทยาของสมองค่ะ ในสถานการณ์ฉุกเฉิน สมองส่วนที่ชื่อว่าอะมิกดาลาจะสั่งการให้ร่างกายหลั่งอะดรีนาลีน และคอร์ติซอลออกมามหาศาล หรือที่เราเรียกกันว่าภาวะสู้หรือหนี ฮอร์โมนเหล่านี้จะทำให้ร่างกายมีพลังงานสูงขึ้น อัตราการเต้นของหัวใจพุ่งสูงขึ้น และที่สำคัญคือมันจะระงับความเจ็บปวดชั่วคราว คาราเมลโลตอนนั้นไม่ได้รู้สึกเจ็บจากเศษแก้วมากนัก เพราะสมองของมันโฟกัสอยู่ที่เป้าหมายเดียวคือ ต้องช่วยเปโดร ซึ่งเป็นจ่าฝูงหรือสมาชิกคนสำคัญในครอบครัวของมันให้ได้ และแรงขับเคลื่อนที่ทรงพลังที่สุดเบื้องหลังวีรกรรมนี้ ก็คือฮอร์โมน Oxytocin ที่สร้างสายใยความผูกพันอันแน่นแฟ้นระหว่างพวกเขานั่นเอง มันคือบทพิสูจน์ทางชีววิทยาของคำว่า ความซื่อสัตย์ จากเชฟที่ไม่พร้อมจะดูแลใคร สู่การต่อสู้กับมะเร็งร้าย และสายใยที่ถักทอขึ้นมาระหว่างเขากับหมาจรจัดตัวหนึ่ง เรื่องราวนี้สอนให้เราเห็นว่า สัญชาตญาณที่น่าทึ่งของสัตว์เลี้ยง ไม่ใช่เรื่องของเวทมนต์ แต่เป็นผลลัพธ์อันซับซ้อนของวิวัฒนาการ ชีววิทยา และเคมีในสมองค่ะ มันคือ Oxytocin ที่สร้างความผูกพัน มันคือ VOC ที่เป็นเหมือนสัญญาณเตือนภัย มันคือจิตวิทยาของมนุษย์ที่เติบโตได้จากวิกฤต และมันคืออะดรีนาลีนที่ผลักดันให้เกิดวีรกรรมสุดประทับใจ ภาพสุดท้ายที่เปโดรได้เจอกับคาราเมโลก่อนเข้าผ่าตัด และภาพในอีก สิบสอง ปีต่อมาที่พวกเขากลายเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ คือบทสรุปที่สวยงามว่า บางครั้งสายใยที่แข็งแกร่งและจริงใจที่สุด อาจไม่ได้มาจากคำพูด แต่มาจากการเชื่อมต่อทางเคมี และชีววิทยาที่อยู่เหนือคำบรรยายค่ะ
แล้วเพื่อนๆล่ะคะ มีประสบการณ์น่าทึ่งเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงของตัวเองบ้างไหม คิดว่าความสัมพันธ์ระหว่างคนกับสัตว์เลี้ยงมีพลังขนาดไหน คอมเมนต์คุยกันได้เลยนะคะ ถ้าชอบการวิเคราะห์แบบเจาะลึกด้วยสมองและจิตวิทยาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ช่องวิศวกรสมองอ้อม The Brain Eng ไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ